ขอให้สุขสำราญทั้งคู่บ่าวสาวอยู่กันขอให้ยืนให้ยาวอยู่กันขอให้ยืนให้ยาวจนถือไม้เท้าดามทองก่อนนะครับแต่
ขอบคุณครับ
ก็อ้างอิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเป็นตัวแทนของเพื่อนฝูงพี่น้องของคนที่รักใคร่ประเสริฐช้างมูลนะครับ บางคนหลายๆคนส่งไลน์มาร่วมแสดงความยินดีทั้งเต๋าสมชายนะฮะแล้วก็มีประเสริฐไม่ใช่ประสงค์และก็เพื่อนๆในกลุ่มแมงงอดแล้ว ก็ฝากผมกับท่านนายกเจี๊ยบจากอำเภอบ้านหมี่ นายกเทศบาลบ้านหมี่ก็ แล้วก็เพื่อนๆที่มาวันนี้นะฮะก็ ขออวยพรนะเราอ้างอิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลให้รถขนเงินธนาคารมาคว่ำหน้าบ้านประเสริฐ
สาธุสาธุ
ขอให้มีความสุขอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ๊งฮะบุญรักษาพระคุ้มครองเจริญเจริญนะ จับมือกันไว้ การที่อยู่ครองเรือนกันเนี่ยมันจะต้องอดทนนะเราเป็นฝ่ายชายต้อง
พยอมหน่อยพยอม
เจริญพรญาติโยม อาตมาคิดว่ามนุษย์เรามันต้องรู้จักฉุดคิดมันต้องมีสี่นอสี่นอเมียบ่นเมียด่านอที่หนึ่งคือนิ่งไว้ นอที่สองอ่ะถ้ายังบ่นอยู่ก็หนีไปหนีไปก่อน
ที่สาม
หนีไปก่อนให้มันสบายใจแล้วค่อยกลับมาพอกลับมาแล้วก็ยังบ่นบ่นบ่นก็ นี่อ่ะนอน นอที่สามนี่นอน
นอนนะโอเค
นอที่ ยังมาบ่นข้างๆเตียงยังนอที่สี่นาบเลยนาบ ตื่นเช้ามานี่อุ้ยกับข้าวเพียบเลยเสิร์ฟ
ขอบคุณครับพี่
โอเคครับขอบคุณครับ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 
เขาว่าใครมีแฟนใหม่ คงลำไปกันใหญ่ สุขใจ กับ ตา แต่ไงรู้ไหม เมื่อยามได้ยินเต็มหน้า หัวใจฉัน บ้า น้องน้ำตาอยู่นะ จ้า
เขาบอกว่าน้ำมันไหลมาทีละน้อย น้ำมันก็ย้อยมาทีละหยด ไหลมากไหลน้อยไหลบ่อยๆน้ำมันก็หมด ปากเหวลึกอย่าได้นึกว่าเหวตื้นปากเหวลึกอย่าพนองไปลองผักตกเหวหินปีนป่ายได้ง่ายนะ ตกเหวรักเสือกสนไปจนตาย